ที่มันโล่งแบบนี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับถ้ามันยุบเข้าไปมันจะไม่โดนตัวเครื่องยนต์นะครับเนี่ยโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับที่มีส่วนผสมระหว่างตัวแก๊สและน้ำมันผสมอยู่นะครับเวลา ถ้าด้านหน้านิ่มยังไงทางฝั่งผู้โดยสารก็นิ่มเหมือนกันนะครับสำหรับตัวช่วงล่างที่เป็น Budd link นะครับ สวัสดีครับผมพิพัฒน์ฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ford Banana Car นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ที่โชว์รูมฟอร์ดพระนครสาขาเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับก้าวเข้าสู่ปีที่ 3 แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับ วันนี้ผมมา รีวิวรถ เอเวอเรสต์นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับราคาตอนนี้ณปัจจุบันนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 1,507,000 บาทนะครับเป็นราคาใหม่แล้วนะครับอัปเดตขึ้นมานะครับ ราคาที่เพิ่มขึ้นมาก็จะได้ในส่วนของตัวเครื่องนะครับที่มัน อัปเดตการเผาผลาญให้ดียิ่งขึ้นได้มาตรฐานยูโร 5นะครับสำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นมานะครับก่อนจะไปชมชุดแต่งนะครับ ไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเครื่องยนต์ 2.0 นะครับ170 แรงม้า 405 แรงบิดนะครับ405 นิวตันนะครับแล้วก็ เกียร์ออโต้ 6 สปีดนะครับนะครับห้องยนต์เครื่องยนต์ก็จะประมาณนี้นะครับโล่งๆแบบนี้นะครับก็ไม่มีสายพานโยงมาหาตัวมอเตอร์นะครับตัวหม้อน้ำเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาให้มอเตอร์พัดลมไฟฟ้ามานะครับนี่นะครับก็มอเตอร์พัดลมไฟฟ้าก็ควบคุมการทำงานโดย ตัวแบตเตอรี่นะครับใช้กำลังไฟจากแบตเตอรี่เลยไม่มีการดึงกำลังจากตัวเครื่องนะครับแต่ว่าเวลาที่ขับทางไกลนะครับ ตัวนี้นะครับเวลาที่เราดับ เครื่องเนี่ยนะครับมันจะยังทำงานอยู่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมมันยังเสียงดังอยู่นะครับก็คือเขาจะปรับอุณหภูมิภายในห้องเครื่องให้มันเป็นอุณหภูมิปกติก่อนมันถึงจะดับนะครับก็ ข้อดีก็คือทำให้เราไม่ต้องไปเปิดตัวฝากระโปรงขึ้นแบบนี้นะครับเหมือนรถสมัยก่อนนะครับที่ขับทางไกลแล้วเห็นเขายกตัวฝากระโปรงขึ้นแบบนี้เพื่อให้มันระบายอุณหภูมินั่นเองนะครับอันนี้ก็ไม่ต้องแล้วนะครับ ข้อดีอีกอย่างนึงครับที่ผมชอบนะครับ ก็คือที่มันโล่งแบบนี้ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับถ้ามันยุบเข้าไปมันจะไม่โดนตัวเครื่องยนต์นะครับเนี่ยนะครับที่มันโล่งๆแบบนี้นะครับเห็นแบรนด์อื่นนะครับมีอะไรเต็มไปหมดอยู่แบบนี้นะครับถ้ามันเกิดการกระแทกนะครับมันก็จะเสียหายไปหลายชิ้นเลยนะครับอันนี้ก็คือลดความเสียหายต่อเครื่องยนต์ด้วยนะครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเยอะนะครับเปลี่ยนแค่ตัวมอเตอร์พัดลมไฟฟ้าตัวนี้กับทางด้านหน้าแค่นี้จบแล้วนะครับ มานะครับแบตเตอรี่นะครับ เป็นของ FoMoCo นะครับเป็นแบตเตอรี่ AGM นะครับก็เป็นแบตเตอรี่เจลนั่นเองนะครับภายในเขาก็จะมีโครงกิจนะครับป้องกันไม่ให้ของเหลวภายในนะครับซึมออกมาโดนชิ้นส่วนอื่นให้เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับเวลาที่รถขึ้นเขาลงเขานะครับใช้งานออฟโรดอย่างเงี้ยมันเอียงนะครับ ตัวนี้ก็จะมีข้อดีในการ ที่ไม่ให้ตัว ของเหลวจากภายในนะครับพวกน้ำกรดเนี่ยนะครับซึมออกมาโดนชิ้นส่วนอื่นนะครับมาดูกันต่อที่ท่อแอร์เนี่ยนะครับเรื่องของความเย็นของ Ford เนี่ยเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับก็ เพราะว่าเขาย้ายออกมาจากโซนร้อนนะครับห่างจากตัวเครื่องแบบนี้นะครับมันก็เลยทำความเย็นได้ดีนั่นเองนะครับเอาง่ายๆคือจอดรถไว้ตากแดดไว้นานๆเนี่ยนะครับเปิดสตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ถึง10วินาทีมันเย็นฉ่ำแล้วครับพี่ๆนะครับเนี่ยนะครับก็คือ ข้อดีอีกอย่างของแอร์ของ Ford นั่นเองนะครับแผ่นพลาสติกตัวนี้นะครับเป็นตัวโฟมซับเสียงได้ด้วยนะครับเป็นตัวระบายความร้อนของตัวเครื่องได้ด้วยนะครับนี่นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับทางนี้นะครับนี่นะครับเทอร์โบเดี่ยวนะครับแล้วก็เบรกนะครับก็จะเป็นหม้อลมเบรกธรรมดาอยู่นะครับนี่นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว น้ำมันเบรกนะครับนี่นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว น้ำยาหล่อเย็นนะครับนี่นะครับถ้าเวลาที่ขับรถไปเครื่องมันร้อนเนี่ยนะครับมันลดลงมาที่ตำแหน่ง min นะครับมี max กับ min นะครับก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าถ้าเครื่องยนต์เขายังร้อนอยู่เขาก็ยังไหลเวียนอยู่ตรงนี้อยู่นะครับถ้าเป็นอุณหภูมิปกติเดี๋ยวมันเพิ่มขึ้นมาเป็นระดับปกติเองนะครับอันนี้ก็คือเครื่องยนต์ของ Everest Sport นะครับนี่นะครับ มาดูกันต่อนะครับภายนอกนะ ตัวฝากระโปรงนะครับก็ ออกแบบมาที่เห็นเป็นลอนๆเนี่ยจะเป็นระบบ Aerodynamic นะครับก็ทำให้มันลู่ลมข้อดีก็คือทำให้ ประหยัดน้ำมันได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ตัวหนังสือ Everest นะครับมากับรุ่นสปอร์ตเลยนะครับติดตั้งจากโรงงานโดยระบบ AI นะครับก็จะมีความแม่นยำในส่วนของเรื่อง ระยะห่างนั่นเองนะครับนี่นะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าอันนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับกระจังหน้าก็จะเป็น ชุดแต่งของ Victor นะครับนี่นะครับโลโก้คำว่า Victor อยู่ตรงนี้ก็จะเป็นลายแท่งๆแบบนี้นะครับภายในก็จะมีตะแกรง กัน เศษหินเศษไม้ต่างๆได้นะครับไม่ให้เข้าไปโดนตัว หม้อน้ำให้เสียหายนะครับนี่นะครับมีไฟตรงนี้นะครับเป็นไฟจิ๋ว3จุดให้นะครับเลือกสีได้นะครับสีส้มหรือว่าสีขาวได้นะครับ ด้านข้างนะครับสำหรับตัวกระจังหน้าของ Victor นะครับก็จะมีในส่วนของรูปสี่เหลี่ยมตรงนี้เป็นไฟ LED นะครับให้ด้านละ2จุดแบบนี้เลยนะครับตัวไฟหน้าเป็น Multi Reflector นะครับนี่นะครับก็หลอดทางด้านในเขาจะซ่อนอยู่ด้านข้างแบบนี้3จุดนะครับนี่ก็คือใช้หลักการ Reflect นั่นเองนะครับลำแสงวิ่งมาชนตัวกระจกตรงนี้นะครับเขาก็จะสะท้อนไปทางด้านหน้านะครับเนี่ยนะครับ ก็ให้ความสว่างได้ดีนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับเป็นหลอดฮาโลเจนนะครับนี่สำหรับรุ่นนี้เป็นหลอดฮาโลเจนที่เป็นหลอดไส้นั่นเองนะครับไฟ daytime มีมาให้เป็นรูปตัว C นะครับใส่ตัวครอบให้เรียบร้อยนะครับเป็นสีดำเงานะครับเลือกได้เจ้าสีดำเงาหรือเจ้าสีดำด้านได้เลยนะครับตัวกันชนหน้านะครับ อันนี้เป็นชุดแต่งของวิกเตอร์ใส่ครอบเข้าไปนะครับยิงกาวอัดซิลิโคนให้นะครับแน่นหนาแน่นอนนะครับอยากได้จะเปลี่ยนเป็นสีไหนบอกผมได้เลยนะครับจัดให้ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้าสำหรับตัวรุ่นสปอร์ตเนี่ยนะครับมีให้ 4 จุดด้านหลังก็ 4 จุดเช่นกันนะครับ ห่วงลากจูงนะครับมาพร้อมกับตัวรถให้ 2 จุดนะครับใช้งานได้จริงลากรถคันนี้ได้สบายเลยนะครับรับน้ำหนักได้ประมาณ 3.5 ตันนะครับ ไฟตัดหมอกมีมานะครับลืมบอกนะครับไฟตัดหมอกก็มีมาให้เป็นหลอด LED นะครับ เดี๋ยวไปดูทางด้านข้างกันนะครับ คันนี้นะครับใช้ความสูงเดิมนะครับนี่นะครับครับโช้คด้านในเป็นโช้คเดิมที่มาพร้อมกันกับตัวรถนะครับนี่ปีกนกก็ปีกนกเดิมนะครับโช้คเป็นโช้ค monotube นะครับที่มีส่วนผสมระหว่างตัวแก๊สและน้ำมันผสมอยู่นะครับเวลาวิ่งทางไกลโช้คตัวนี้เขาจะมีคุณสมบัติก็คือ มันมีเกิดการสะเทือนเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับโช้คเขาจะไม่มีความร้อนและก็ยังคงความนิ่มนวลอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเป็นโช้คตัวที่เป็นตัว twin tube นะครับจะมีส่วนผสมแค่ น้ำมันอย่างเดียวนะครับเวลาที่รถเกิดการสะเทือนนะครับขับไปสัก100 กิโลนะครับ มันก็จะมีความกระด้างเนื่องจากว่าข้างในมันมีแค่น้ำมันแล้วก็ความร้อนเพิ่มขึ้นนะครับมันก็จะทำให้กระด้างนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของตัวโช้ค monotube ที่มีส่วนผสมระหว่างน้ำมันและตัวแก๊สผสมกันอยู่นะครับมาดูกันที่แม็กนะครับแม็กตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Vampire นะครับนี่นะครับก็เป็นแม็กประเภท Performing นะครับมีน้ำหนักที่เบานั่นเองนะครับข้อดีก็คือ น้ำหนักที่เบาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้รถมีความนิ่มนวลเหมือนเดิมนะครับนี่นะครับเพิ่มความนิ่มนวลให้กับตัวรถนะครับแล้วก็ระบายความร้อนจากจานเบรกได้ด้วยนะครับแล้วก็จับคู่กันกับยางคอสมิทนะครับเป็นตัวนี้จะเป็นยาง AT นะครับเป็นยาง all terrain นั่นเองนะครับซีรีส์ยางก็อยู่ที่ 275/55 R20 นะครับดอกยางลายสวยๆแบบนี้เลยนะครับจัดทรงสวยๆเลยนะครับมาดูกันต่อนะครับ ตัว กระจกมองข้างนะครับนี่นะครับปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับทำงานควบคู่กันนะครับตั้งค่าให้มันทำงานคู่กันนะครับก็ปลดล็อกนะครับเขาจะกางออกให้อัตโนมัติเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับไฟเลี้ยวมีมาให้นะครับแล้วเมื่อล็อกตัวรถนะครับจากกุญแจนะครับเขาก็จะหุบเข้าให้อัตโนมัติเลยนะครับตัวบานกระจกก็ปรับด้วยระบบไฟฟ้าจากทางด้านในนะครับให้มันพอดีกันกับระดับสายตาของเรานะครับเบ้ารองมือจับเราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับนี่นะครับฟิล์มกรองแสงนะครับติดให้เรียบร้อยนะครับบันไดข้างนะครับมาพร้อมกันกับตัวรถนะครับแล้วก็มี ตัวหนังสือคำว่าสปอร์ตอยู่ตรงนี้นะครับนี่นะครับด้านบนนะครับ wrap สติ๊กเกอร์นะครับสีดำเงานะครับส่วนตัวราวหลังคานะครับทำให้เป็นสีดำด้านนะครับนี่เลือกสีได้เลยนะครับว่าอยากได้เป็นสีไหนนะครับช่วงล่างนะครับตัวเอเวอเรสต์นะครับเป็นวัดลิงก์นะครับข้อดีก็คือ ให้ feeling ในส่วนของทางด้านหน้านะครับคนขับนะครับทางฝั่งคนขับและฝั่งผู้โดยสารเนี่ยนะครับถ้าด้านหน้านิ่มยังไงทางฝั่งผู้โดยสารก็นิ่มเหมือนกันนะครับสำหรับตัวช่วงล่างที่เป็น Buddlink นะครับ นะครับแล้วก็ฝาท้ายนะครับสามารถคลิกเซ็นเซอร์ได้นะครับโดยที่เรามีกุญแจอยู่แบบนี้นะครับคลิกเซ็นเซอร์เข้าไปนะครับมันก็จะเปิดให้อัตโนมัติแบบนี้เลยนะครับนี่สำหรับรุ่นสปอร์ตนะถ้ารุ่นเทนทำไม่ได้นะครับนะครับภายในก็จะดูกว้างขวางแบบนี้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่เอาคืนให้ลูกค้านะครับเนี่ยนะครับนี่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ แล้วก็ถ้าเราจะปิดนะครับก็คลิกไปอีกรอบหนึ่งก็ได้นะครับนี่นะครับ มันก็จะปิดให้อัตโนมัตินะครับ สำหรับไฟท้ายนะครับเป็นไฟท้าย signature มาพร้อมกันกับตัวรุ่นสปอร์ตนะครับนี่นะครับเป็นขีดๆนะครับคล้ายๆตัวบาร์โค้ดแบบนี้เลยนะครับนี่สัญลักษณ์คำว่า Everest มีมานะครับโลโก้รุ่นนี้เป็นรุ่นเดียวที่ให้เป็นโลโก้สีดำแบบนี้นะครับนี่ นะครับ แล้วก็ทางด้านท้ายนะครับกันชนท้ายก็ใส่ชุดครอบของ Victor ให้นะครับมีท่อหลอกให้ด้วยนะครับด้านละ2จุดแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับเป็นท่อหลอกนะใส่เพื่อความสวยงามเฉยๆนะครับนี่นะครับเซ็นเซอร์ กันชนทางด้านท้ายมีมานะครับเราพาไปดูทางด้านในแป๊บหนึ่งนะครับ
สองก่อนนะ ขึ้นไปนั่ง
เนี่ยนะครับ เดี๋ยวดูที่เบาะก่อนแล้วกันนะครับเบาะก็จะเป็นลวดลายของรุ่นสปอร์ตที่เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะสีดำแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับ นั่งก็กระชับด้วยมีหนุนหลังให้ด้วยปรับด้วยระบบไฟฟ้านะครับ8ทิศทางนะครับปรับได้8ทิศทางเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับเวลาเบาะเนี่ยนะครับผมชอบอย่างหนึ่งรู้ป่ะนะครับเวลาที่ขับต่างจังหวัดไกลๆไปส่งลูกค้า700-800 โลเนี่ยนะครับขับแล้วมัน ไม่รู้สึกเมื่อยนะครับอันนี้เขาให้ความกระชับมากๆนะครับสำหรับตัวเบาะนะครับของรถฟอร์ดนะครับปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะครับ นะครับเหยียบเบรกแล้วกดปุ่ม push start นะครับแล้วก็ปรับไฟหน้าจากตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับปรับแล้วก็ผมจะตั้งให้เป็น auto ไว้นะครับเวลา ถ้ามืดปุ๊บเนี่ยนะครับเขาจะเปิดไฟหน้าให้อัตโนมัติเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มแสงลดแสงของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะครับอันนี้ก็ปรับระดับของไฟหน้าได้นะครับ 1 2 3 4นะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับที่มีน้ำหนักที่เบาแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับคุณผู้หญิงจะชอบมากเลยนะครับที่ รถที่มีพวงมาลัยที่เบาๆแบบนี้นะครับเนี่ยนะครับมีปุ่มควบคุม multifunction ต่างๆให้นะครับมีปุ่ม Cruise Control นะครับล็อกความเร็วนะครับเวลาที่เราเหยียบรถไปเนี่ยเหยียบคันเร่งไปเนี่ยนะครับถึงความเร็วที่ 80 100นึงแล้วแต่เราจะเลือกเลยนะครับ ไม่อยากจะเหยียบคันเร่งแล้วก็กดปึ้งเข้าไปนะครับก็จะล็อกความเร็วให้อัตโนมัตินะครับก็จะขึ้นตรงนี้นะครับที่เป็น คำว่าเซตตรงนี้นะครับจะขึ้นแสงสีเขียวนะครับแล้วก็บวกลบความเร็วได้นะครับจากปุ่มนี้นะครับ shift บวกลบความเร็วได้นะครับแล้วก็ปุ่ม LIM ตรงนี้จะเป็นตัวล็อกคันเร่งนะครับว่าให้วิ่งได้ไม่เกินเท่าไหร่สมมติว่าเราล็อกไว้ที่ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอย่างเงี้ย นะครับกดไว้นะครับล็อกไว้นะครับ เวลาที่เราเหยียบคันเร่งลงไปนะครับ เหยียบไปแรงแค่ไหนลึกแค่ไหนมันก็จะไม่เกิน 80 นะครับ บวกแล้วก็ปุ่มนี้จะเป็นบวกลบเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้เลยนะครับ ฝั่งขวามือก็จะควบคุมหน้าจอ เรือนไมล์ตรงนี้นะครับ ให้มันแสดงหน้าจอ display แบบไหนเราเลื่อนได้เลยนะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์จากตรงนี้นะครับ เวลามีสายเข้าก็ กดปุ่มโอเคนะครับ วางสายก็ปุ่มนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเลื่อนเพลงจาก YouTube นะครับใน 2 ปุ่มนี้นะครับนี่นะครับ เลื่อนเพลง มาดูที่หน้าจอนะครับ หน้าจอกลางนะครับ ก็ให้มาที่ 10 นิ้วนะครับ 10.1 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ ก็มี ทัชสกรีนได้เลยรองรับระบบ Android Auto Apple CarPlay แล้วก็ระบบ Ford Pass นะครับ สตาร์ทผ่านมือถือได้เช็คตำแหน่งจากตัวรถผ่านมือถือได้นะครับ เพิ่มอุณหภูมิจากตรงนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงปุ่มนี้นะครับ เพิ่มลดได้นะครับ เวลาที่ไป เที่ยวนะครับ เวลาที่ไปเที่ยวในภาคเหนืออย่างนี้มีอุณหภูมิที่เย็นๆมีอุณหภูมิที่ต่ำๆอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีฮีตเตอร์ให้นะครับ เพิ่มไอร้อนให้นะครับ มี เป็นแอร์ร้อนนั่นเองนะครับ เลื่อนได้เลยนะครับนี่นะครับรูดได้เลยนะครับ หรือว่าจะ <coughs> บวกลบความแรงของพัดลมก็กดได้จากปุ่มนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ปรับได้ 7 ระดับเลื่อนได้เลยนะครับ ทัชสกรีนได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับ ใต้หน้าจอก็จะมี แท่นชาร์จ wireless charger ให้นะครับ ตรงนี้นะครับ สามารถนำโทรศัพท์ที่รองรับการชาร์จไร้สายมาวางแนบตรงนี้ได้เลยนะครับ ถ้าไม่รุ่นที่ยังไม่รองรับเขาก็จะมีแท่นชาร์จให้นะครับมีช่องเสียบสายชาร์จให้ทั้ง Type A และ Type C ตรงนี้นะครับ ตัวเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้6 สปีดดีไซน์แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ได้ตัวเบรกมือไฟฟ้ามานะครับนี่นะครับ เพียงแค่ดึงขึ้นแบบนี้นะครับ ก็เบรกมือไฟฟ้าทำงานนะครับ แล้วก็ ถ้าจะปลดล็อกก็คลิกลงแบบนี้นะครับกดลงเฉยๆเขาก็จะทำงานให้เรียบร้อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ มีโหมดเลือกการขับขี่ได้ด้วยนะครับนี่นะครับ กดปุ่มนี้นะครับนี่นะครับ ที่มีรูปใบไม้อยู่เนี่ยนะครับ กดลงไปปุ๊บเนี่ยนะครับเขาก็จะมี ปรับโหมดให้เลือกนะครับ โหมดปกตินะครับ ก็ใช้ความเร็วปกตินั่นเองนะครับ เครื่องก็จะแรงหน่อยนะครับ กดไปอีกทีนึงก็จะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน อันนี้จะเครื่องมันก็จะอื้อๆหน่อยนะครับ มีโหมดลากพ่วงให้ด้วยนะครับนี่มีโหมดถนนลื่นให้นะครับ ไว้ใช้เวลาที่ฝนตกนั่นเองนะครับ มีอยู่ 4 โหมดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวรุ่น Everest Sport นะครับ สำหรับภายในนะครับ ก็เดี๋ยวขอจบคลิปรีวิวรถคันนี้ไว้ก่อนนะครับ รุ่นสปอร์ตนะครับ ราคาณปัจจุบันก็คือ 1,507,000 บาทนะครับถ้าสนใจอยากได้รถหล่อๆแบบนี้นะครับ โทรเข้ามาได้ที่เบอร์ 0957593653 นะครับ 0957593653 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะ add ไลน์มาสอบถามได้หรือจะโทรสายด่วนเข้ามาได้เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันขอจบคลิปรีวิวรถคันนี้ไว้ก่อนเจอกันใหม่คันหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ